สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้ช่องลุงประสานพาทำพาเที่ยวยายหน่อยได้ไปซื้อหอยสังมาต้มเรียบร้อย <coughs> ซิมมันซิมน้ำจิ้มมั้งคะเดี๋ยวต้องไปหาเข็มใหญ่ๆมาจิ้มกินกันคำโตๆเลยวันเนี้ยปวดหน่วยกับพ่อใหญ่ปานใดนี่คือหอยสังเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดยายหน่อยเฮ็ดยายหน่อยสิใส่พริกพริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนเม็ดสีเขียว <coughs> โอ้ยขออนุญาต <coughs> มันเผ็ดแห้งนะอืมกินข้าวนำอันนี้ดอกหอมของอันพ่อค้ารูปหล่อมาจากเพชรบูรณ์กินแล้วหวาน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 หอมหอมหวานปัดหนาคนขายกับหนาคนซื้อเอาเลย <laughs> พี่น้องบ้านเมืองเอ้ยจะมันมันแซ่บหลายหมอหอยสังไม่น่อยต้องกินกับแตงกินหอไปน้ำขายเส้นลำไปน้ำเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆอ้ายเพิ่นโทรมา อ้ายทางสมุทรสาคร โทรมาสั่ง
Follow me.
อ้ายนี่เลาฮักเมียเลา แล้วสึสั่งไปให้เมียเลาใช้ อืม
Looks like I've already eliminated the menu for my eggs. I sort out how to end up here. They're onto us! Open fire!
เบิ่งแหน่ รสชาติมันสิออกหวานๆคือหอยหวาน อืม ได้หอยแครงได้หอยนางรม ได้หอยแมลงภู่ กินกับไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วมันมาแซ่บจ้ะ โอ้ย จักสิกินหยังดีบัดนี้
No,
กินอย่างละเล็กละน้อยเนาะ อันนี้มันปูยายหน่อยมักกินมันปูคลุกข้าว
Stay in the shadows. Stay back.
อืม เอาน้ำปลาเทใส่
Wait here. Forward area clear.
เอาหอยสังอันแม่ค้าเขามีอยู่ประมาณเจ็ดโลยายหน่อยเหมามาเบิดเลย มันปูคลุกข้าวมันแซ่บ
Let's go. Let's go.
ได้ปูไข่มานำมื้อนี้ อืม กินให้เบิ่งก็กินได้บ่หลายดอก เต็มที่ก็สี่ห้าตัว
Somebody got that shit out there. And it bicycle standing right behind me.
เรื่องของเรื่องสิกิน กินข้าวไปกินน้ำไปเนี่ย กินได้บ่หลาย มันก็สิเฮ็ดให้เรากินได้น้อยก็สิบ่อ้วน เคล็ดลับ อืมทำนี้ยายหน่อยก็อิ่มละ อืม บ่แม่นน้อยๆได้ซื้อมาหลายหลาย เจ็ดกิโล
There's a Music is going. Keep moving.
ว้าย ส่ำนี้ก็อิ่มละ กินผลกินผลไม้พ่อใหญ่พระฤาษีอีกก่อน
Get on.
อันนี้หมากลำไยโลละห้าสิบบาท
Unstable. Patience. Don't do anything stupid.
จักเป็นหยังมักกินบักหอย อืม ยายหน่อยซื้อมาหลายๆนี่สิต้ม
Stand by.
ต้มแล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้
Stand by. Go.
Ready. Go. Sauce spicy Let's go.
เป่าตัวถึงไปซื้ออัน ไปซื้ออันของทะเลบางขุนเทียนเนาะ
Sniper.
ออกไปเก้าโมง
Four four.
ก็ออกไปทางพระรามสอง มาที่นี่น้ำมันรถกะน้ำมันรถก็เหลืออยู่บ่หลาย น้ำมันรถก็เหลืออยู่บ่หลายบัดนี้ เขาปั๊มเขาปั๊มคนหลายหลายเขาสิออกต่างจังหวัดกัน พ่อใหญ่ประสานก็ว่า เดี๋ยวไปเติมปั๊มอื่นว่าสั่นวะ ออกไปบัดนี้ สัดใจออกไปประมาณยี่สิบโลยังไม่ทันมีปั๊ม พ่อใหญ่ประสานก็ปวดท้อง น้ำมันรถก็ใกล้สิเบิดบัดนี้ พวกคนละอุกอังไหม เดี๋ยววกไปอีกหมองนึงโอ้ยกว่าสิฮอดกว่าสิได้ซื้อ ไปแต่เก้าโมงกลับมาจนสิเที่ยงยายหน่อยเขากำลังได้กินข้าวนี่ บ่ายสองเหรอ มันหิวแห้งก็เลยกินได้หน่อย ของกินเต็มหน้าก็กินได้น้อยเดียว เดี๋ยวให้เจ้าเมื่อยเจ้าข้าวก่อนนะสิ มันจะกินอีก สิมีปู สิมีปูหมา ปูไข่บ่แม่นปูหมา ปูปูดำนี่แหละค่ะเป็นปูไข่ เดี๋ยวให้เจ้ามีแห้งจักหน่อยเดี๋ยวสิกินปูไข่อีกให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็กินได้ซ้ำนี่ละโอ้ย มันอัน มันเมื่อยแห้งหลายก็กินได้ซ้ำนี่ มันก็บ่ได้เมื่อยหยังดอกเมื่อยแบบว่าเฮาอัน มันมันมันเลยเวลาแล้วมันกินได้หน่อย เพิ่งกินน้ำเข้าไปได้หลายเลยกินได้น้อยเดียว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เบิ่งกัน เดี๋ยวจังเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะ หมากหอยสัง เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอีกเอ้ อันนี้ด้วยดิบมัน ซื้อมาหลายค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคน บ๊ายบาย